โดนยังไงก็โดน
Enemy has been slain.
อืม
Double kill.
เฮ้ยอะไรอะข้างหลังไอ้หมอด
An enemy has been slain.
เอาสวย นั้นอะไรไม่รู้แต่กูโดดยังไงก็โดน
สวัสดีครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยเพจเติมเกม Elastic Shop นะครับ เข้าไปที่เพจทาง Facebook หรือ แอดไลน์ไปได้ ไลน์ at Elastic Shop หรือไม่ก็ง่ายกว่านั้นเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปพี่ พี่จะแปะลิงก์ไว้ให้ ถ้าจะเติมเกมกันนะ แน่นอนว่าถูกกว่าปกติแน่นอน เติมอะไรได้บ้าง lol lolpc lol Wild Rift ที เอฟ ที แล้วก็ ที เอฟ ที Mobile เกมมือถืออื่นๆก็มีไปดูกันได้นะ สวัสดีครับ
ไม่ต้องเล่นแบบนี้แล้วก็สเกลเหรอผมเล่นสเกลแล้วกัน ignite ไปก็ไม่ไม่ไม่ชนะเจอกากัสเล่นยากสวัสดีหมูสวัสดีครับพี่ดิวสวัสดีครับเป็นไงบ้างพี่ปีใหม่ได้หยุดยังหรือทำงานเรื่อยๆขยันจริงๆขยันมากเดี๋ยวรวยนะพี่ อู้อ่าอู้อู้อ่าอ่า
Minions have spawned.
อืมไม่เดินมากับกูวะไม่ไม่เดินสักทีอ่ะไอ้เหี้ยถ้าไปไม่เดินแล้วใครจะเดินวะมึงเป็นเอ๋อปะเนี่ย
An ally has been slain.
อัพอี
Double kill.
ความลับที่อยู่ข้างในนี่เลย แมทอัพแพนกากัสแม่งเป็นอย่างนี้เลย New Year New หมูเปลี่ยนเป็นคนใหม่เหรอถ้า New Year New กูอะไรแบบนี้และไอ้หานั้นอายุสามสิบปีมันจะเปลี่ยนสามสิบรอบเลยเนาะมันไม่กลายเป็นคนเดิมเลยดิว่าเป็นคนเดิมไม่ได้เหมือนเดิมตลอดทั้งปีอะไรแบบนั้นยังดู challenge กว่าเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเองเยอะเลยโอ้ผมดอทไม่เป็นแล้วว่าถังกากัสเนี่ยโอ้ยเหี้ยกู predict แล้วนะแม่งติดมันติดเศษรัดอะดิแม่งเร็วเกินแต่ตอนนี้ผมต้อง rush Merc มาไม่งั้นคือผมจะเดินกับไอ้กากัสนี่ไม่ได้แม่งตันแล้วผมหลับยาวเกินออก damage มาฆ่าแม่งไม่ได้อยู่ดิสู้ต้านเวทแบบนี้เดียวโอ้โหเหี้ย damage อย่างเบาเลย ขนาดต้านเวทกูชิ้นแรกกันเนี่ย ร้อยสามสิบเลยเหรอ
Let me make you war. The power of these walls is but an echo of our own. Spear set the pantheon.
You have slain an enemy.
โอเค เมิร์กมาแล้ว ไอ้อ้วนมันยก นี่พี่ Tenacity ไม่ช่วยได้แค่กันเวท ไปเล่นเกมไหนมาเนี่ย กากัดมา stun น้อง ไอ้ยกอะ ulti แต่ skill E อะ stun
We are caught between, but we will rise up in spite of them.
พี่ต้องการแค่ให้ มันชน ต่อให้มันชนพี่แล้วพี่ยังกลับไป stun มันได้ ไม่เชื่อมึง เดี๋ยวมึงดูตอนมัน skill E กูแล้วดูหลอดที่บนหัวขึ้นนะ เห็นปะถูก stun ชัดยัง
Killing spree. Shut down.
The art of war is hearing your heart,
Killing spree.
knowing you are alive. We are what we overcome.
แล้วชิ้นต่อไปผมก็คงเป็น Sunderer
Enemy has been slain.
I cast my excuses.
โดน ยังไงก็โดน
Slain an enemy. Enemy has been slain.
อืม มาอยู่ๆพี่ใช้ skin นี้ ผมรู้สึกชอบเสียงตอนมันแทงครับ เท่ ดิแค่นั้นเลย
There are no enemies, no allies, only carnage.
<laughs> ตอนพี่แทงพ่อผมจามเลยสงสัยแรงจริงโทษทีน้อง พี่ทำพ่อน้องเป็นหวัดเลยอะ พี่ผิดไปละ ตอนนี้เล่นกินคีนชนะชิวๆนะ
At least I die
แพน matchup ไหนสนุกสุดแจ็ค
is beneath me.
อุ๊ย พ่อตา
I have guarded all gone silent.
เอาต่อเพื่อน ก็เฮียละ อ่ะดีทำแบบนี้ดี
Cruise.
เอาต่อแล้วเอาได้ใช่ อันนั่นแหละผมแค่ตัดสินใจเสียแฟต เกมซีซีต่อเพื่อน
The people cry out for strength that is already there.
Double kill.
มัวแต่ดื่มเหล้าดิ เหี้ยกูเซียนจัด ทันได้ยังไง ulti แพนแม่งเร็วอยู่แล้ว
I wield my fate as a weapon.
ถ้าเกิดจะ nerf อะไรก็ก็คงให้ ulti มันนานขึ้น เดี๋ยวผมไม่รู้แล้วว่ะ ไอตอนที่ผมเห็นมันไล่แล้วผมเข้าพุ่มได้ผมคิดไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วว่ากูรอดอะ <laughs> ไอ้เหี้ย หรือว่าเราจะเพิ่ม mana skill หนึ่งมันอีกดีอย่าดีกว่าอะไรอ่ะแบบนี้แหละดีละ
Cast by a mountain.
An enemy has been slain.
<laughs> มันเหี้ยแล้ว มันไม่เล่นแล้วไอ้สัตว์ <laughs> เมื่อกี้มันจะเบสพี่ให้เกมมายิงหรือเปล่าวะพี่รู้สึกแบบนั้นแต่นั่นแหละ
Cars.
มันฉุนแล้วน้องไอ้อ้วนยาเฮียแม่งเอาแม่งพารถถังเพื่อมาตีกูแล้วกูได้ซันเดอร์สกายละ แม่งหมดสิทธิ์สู้กูแล้วเว้ยหลังจากนี้ มานาตอนต้นเกมใช้เยอะขึ้นเป็นไงหอกละสี่สิบโอ้โหหอกละสี่สิบแม่งเยอะเกินไปน้อง ไม่กล้าให้แพนเล่นแล้วดิ
Your team has destroyed a turret.
The past marches with me.
mana pool pantheon ต้นเกมมันมีสองร้อยเจ็ดสิบอะ
Rampage.
แม่นมาก
Fear is on our land.
แม่งแม่งเล่นกับแพนเป็นอะ
พี่หมูมีแฟนแล้วจะเลิกสตรีมไหมครับ
ไม่ไม่สิวะน้องทำไมมีแฟนแล้วต้องเลิก stream คือกูไม่ใช่ VTuber หรือสตรีมเมอร์ผู้หญิงที่มีแฟนแล้วความนิยมมันจะลดลงซะหน่อย get ไหม รู้ได้ไงว่าไม่ลดผมเสียใจนะเลิกเกย์กันนี้น้อง เดี๋ยวถ้าเกิดเอาแบบความเป็นจริงไม่มีเกย์หรือกวนตีนก็คือนั่นแหละ สตรีมเมอร์ผู้ชายมันได้เปรียบอะ มันไม่มีใครมาดูผู้ชายเพราะหน้าตาตั้งแต่แรกแล้วถูกต้องปะ มันก็มาเพราะบุคลิกหรือฝีมือความเก่งกาจในการเล่นลีกของกูประมาณนั้นนั่นแหละ ปฏิเสธไม่ได้เป็นความจริงถ้าเกิดผู้หญิงมีแฟนผมว่ายังไงมันก็เหมือนอารมณ์ประมาณดาราความนิยมยังไงก็ลดลงนิดนึง
When I look to the
พี่ว่าหมูเป็นสตรีมเมอร์ลีกที่สุขภาพดีที่สุดนะอย่างนั้นเหรอพี่สุขภาพดีนี่หมายถึงยังไงนะ <laughs> สตรีมเมอร์คนอื่นคือเขาเป็นโรคกันเหรอวะพี่
Pressing forward is not
ชิบหายละ
Three.
ที่รู้อะไรมาเนี่ยข่าววงในอ่ะ ไม่ถูกนะผู้ชายยังมีอาหวังแล้วผู้หญิงจะไม่มีป้าหวังบ้างหรอ ยาก
Has destroyed a turret.
ผมว่ายาก มาเพราะแกล้งสนุกดีโดยเฉพาะปะแป้ง ถ้าผมมีข่าวเสียแบบพี่โดมมาเป็นลำจะมีคนติดตามอยู่ไหมยังมีอยู่แหละมั้งไอ้ฟิวทุกวันนี้ใต้โพสพี่โดมก็ก็ใช่ว่าเขาจะบอยคอตพี่โดมนะเหมือนผู้ติดตามยังอวยพี่โดมกันอยู่ skill สาม pantheon กันได้ทุกอย่างจริงไหมจริงครับผม สาม pantheon แค่คุณหันหน้าถูกกัน damage ได้ทุกอย่าง ยกเว้นป้อมใช่ กันป้อมไม่ได้ดิหมูเออเออนั่นแหละก็ยกเว้นป้อมไว้อย่างหนึ่งมันจะยากเลยวะ ไม่ตัวมันดูแบบยิกยิกยักยักบึกบึกบักบักวะ เหตุการณ์กูแรงกว่าเยอะคิดว่า
That is already theirs.
กูจะแฟดหลบอะแต่นั่นแหละ
Glory fades into
มันออกมาท่าแปลกไปหน่อยโทษว่ะไม่ต้องแฟดก็ชนะเมื่อกี้ แฟดเพื่อเพิ่ม damage noob flash เมื่อกี้ จริงๆเมื่อกี้กูไม่ต้องหลบคำนวณ damage พลาดอีกแล้ว
Death is the only thing that ever embraced me.
An ally has been slain.
ไอหมอนนี่แม่งเล่นเหมือนตัวเองเป็นดาเลียสอะไรแบบนี้เลย เอาเพย์เหมือนไม่ได้เอาเพย์เมื่อกี้เอา stat ไปแบบดื้อๆเลย ราชาหอกท่านกลับมาแล้วท่านตายแล้วตอนเนี้ย
Heart beating. You are
<laughs> มึงยิงกูได้ไงกูอ้อมหลังไอ้สัตว์ กูไวกว่าที่มึงคิดกูอาจจะไม่ได้เก่งแต่กูไว เครียดเครียดเครียดไอ้เกมเครียด
moves.
มันหมอนนี่มันยังจะยังจะตีกับกูอยู่อีกไหมเนี่ย แม่งเหมือนจะทำเลย อีแถวบ้านเปิดคนเพลงบ้านเปิดเพลงคนบ้านเดียวกัน เก่าจัดเก่าจัด นี่แต่เริ่มเปิดตั้งแต่วันที่สามสิบเลยเหรอ ถ้าเปิดดังกว่านี้กูจะเต้นแล้วนะ
Power of these.
เอาเลยหมูเต้นโชว์คนบ้านเดียวกันต้องเต้นยังไงเต้นเพลงอีสานไม่เป็นนะดิ โอ้ยหมอดนี่ชั่วจัดมันบนเวสเลยเหรอ ผมต้องสู้ก่อนมันจะหกอ่ะ เกาะหนามแล้วตามด้วยทาบีชัวร์อืม พวกกูตายแน่พวกกูตายแน่ อุ้ยถ้าเมื่อกี้มันดึงกูได้นะ แพนมันมีฮิวด้วยเหรอตัดฮิวคอนเคอร์เลอร์แพนมันครับผมไม่รู้อะ แต่มันแค่เอามาดีนาย ดับเบิลยู ผมได้ตีสามทีแล้วมั้งเจ็บอยู่นะ โอ้ป่าแกนมาร์ทกู มันโดนเกมมาสเตอร์ยิงยับเลยวะแกนมาร์ทแม่งก็ไม่ได้เก่งนี่หว่า เล่นเหมือนพวกกูเลย
Is only carnage.
หยาบ เจอกันไปละ หลบหนีสำเร็จ ทีมกูมีตัวเหี้ยอะไรใช้งานได้บ้างเนี่ย ตาเห็นซับมาสเตอร์ยีป่า
It is not why I fight, but who I fight.
รีเอนเกต สักตัวได้ปะ เออทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย ดูช่องไพมอลสมัยมาดิเหี้ยพวกนี้อีกแล้วเหรอไอ้พวกยูทูบเบอร์ไร้จรรยาบรรณชอบหลอกชาวบ้านเนี่ย ไอ้ที่ meta ก็บอกว่า meta
My fate as a weapon.
น้องๆดูนี่นะครับบิวนี้ดีมากเลย ตาเห็น support ผมเล่นแล้วชนะไปตั้งสามตาแน่แต่แพ้ไปแล้วยี่สิบ ลองเล่นกันดูได้นะครับ meta ที่เป็นโกคูป่ะครับนั้นเบจิต้าน้อง มุกอะไร มุกไม่หากูเก็บตังค์ในช่องนี้
An enemy has been slain.
แต่เขาก็ skill play เยอะนะ
Enemy killing
Diamond กึ่งกึ่ง Master เอ็น เอ ไม่ใช่เหรอ ดูพี่บอสยังดีกว่าเลยเฮ้ยไม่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 ได้หมายความว่าตอนแรกดูพี่บอสไม่ดีนะ แต่ดูพี่บอสดีกว่าเข้าใจไหม
We are what we overcome.
Enemy has been slain.
ดี ไอ้ยี Grandmaster กำลังแผงฤทธิ์ผมก็เป็น Grandmaster เวียดนามขอโทษที่มองมึงผิดไป ดาเลียส โอ ที พี มีใครแนะนำไหม ผมจำชื่อแม่งไม่ได้แล้วแต่ผมติดตามพวก one trick ตัวไม่อาบน้ำอยู่ไอ้พวกดาเลียสโอลาฟ Yorick เคซันเต้ผมมี one trick เกาหลีสามตัวนี้หมดเลยถ้าผมจะดู matchup อะไรผมไปดูจากไอ้พวกนั้นนั่นแหละ แต่ประเด็นคือกูอ่านเกาหลีไม่ออกกูเลยบอกพวกมึงไม่ได้ ขอ โอ ที พี เซตโตหน่อยกีซูคนนั้นไม่ใช่เกาหลีแต่ว่าเก่งกว่าคนเกาหลี มั่วดู Teleport พร้อม ลิฟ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 
Because we
ซึมสามร้อย
must be our destination.
เลือดมันสองพัน สองพันหนึ่งกูปาเจ็ดรอบเมื่อกี้มันตาย หอกแดงเจ็ดรอบปฏิบัติเตะ ตายปะเนี่ย ไปไม่ได้วะ เพที่ดีที่สุดของผมตอนนี้คือเอาป้อมบน ใช่ เอาป้อมบนแล้วเราไปซ่ากัน อุ๊ยมาแล้ว Zaahen support เฮ้ยสกอร์แม่งเริ่มดูเป็นผู้เป็นคนแล้วอะไม่รู้เป็นไปได้ยังไง
I do not need it on the mountain.
ปล่อยไปไหมเนี่ย สู้ฟิโอน่ายังไงครับฟิโอน่า เมียเชรกอะนะน้อง ล็อตหนึ่ง ล็อตสอง แต่จะให้ดอทที่สามจะดูเป็นไปไม่ได้อุ้ยอะไรอะตัวละคร ไปเห็นช่วยช่วยหมูเด้งด้วยไปเห็นช่วยหมูเด้งด้วย หมูเป็นอิสลามจริงไหมไม่ไม่ไม่ได้เป็นครับ สวยเพื่อน อุ้ย Zaahen support เหรอเนี่ยไม่เมื่อกี้ฝีมือเมลล้วนๆอะสิบเอ็ดสาม เกมกูชนะแล้วมั้งเนี่ย ใบชื่อช่องใหม่หน่อยเผื่อจะเลิกติดตามจะจะเปลี่ยนเป็นหมูเต๊ะเนี่ยแหละน้องให้คนมัน search ง่ายๆ แรกเริ่มเดิมทีไอ้ชื่อนี้ผมไม่ได้ตั้งไว้เพื่อคนอ่านแล้วไม่คิดว่าตัวเองมันจะพอมีชื่อเสียงเรียกว่าดังก็ไม่ได้เพราะแม่งก็ยังไม่ดังช่วงนี้ ขอวิธีสู้ฟิโอน่า มึงยังจะให้กูไปสู้กับฟิโอน่าอีกอีกหรอน้องมันชื่อฟิโอล่าโว้ยเบส riposte มันแล้วก็ฆ่ามันซะมันไม่มี riposte แม่งไม่ใช่ตัวละครแล้ว ออยอินแม่งได้สบายสบาย โอ้ มังกรจะเกิดสิบวิป่ากูไปตายน้อง เฮ้ยอะไรข้างหลังไอ้หมอด เอาสวย นั้นอะไรไม่รู้แต่กูโดดยังไงก็โดน แบบว่ากลางกระบาลชึก เฮ้ยตายแล้วเนี่ยสวย โอเค จบปีได้ดี